มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อดีกว่านะคะ มาพูดกันถึงโมเมนต์น่ารัก ระหว่างพี่สาวลิซ่าและน้องสาว Pharita อย่างที่เรารู้กันว่า Baby Monster นั้นเพิ่งจะปล่อย เอ็ม วี Psycho ออกมา และแน่นอนว่าเป็น เอ็ม วี ที่เก๋มาก มีเด็กไทยอยู่ในนั้นถึง สอง คน ชิกิต้าแล้วก็ Pharita นะครับ หลังจากที่ทาง เอ็ม วี นั้นปล่อยออกมาปุ๊บ มันมีอยู่ซีนหนึ่งเขาบอกว่าแฮ่เหมือนกับเป็นการล้อกันเลย ฝั่งของลิลลี่ที่เป็นมัมหมี่ของน้องแพรนะครับ น้อง Pharita เขาก็ออกมาแซวกันว่า นี่ไงเจอแล้วคนที่แอบดูลิซ่าผ่านมูลี่หน้าต่าง น้องแพรนั่นเองเป็นคลิปแล้วก็เป็นซีนที่น้อง Pharita นะครับ เปิดมูลี่ขึ้นมาเป็นซีนเป็น part ของตัวเอง ก็เลยเอาไปโยงกันแซวกันเล่นๆในเพลง New Woman ของลิซ่าที่ลิซ่านั้นกำลังเต้นอยู่ในห้องแล้วก็มีคนแอบเปิดมูลี่แอบส่องดูฝั่งพี่ลิลลี่นะครับเขาก็บอกว่าเออนี่ไงเจอแล้วคนที่แอบดูลิซ่าน้อง Pharita นั่นเอง มาแอบดูพี่สาวกำลังเต้นอยู่เหรอจ้าน้องสาว ก็เป็นโมเมนต์น่ารักที่เขาออกมาแซวๆกันนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าทั้งคุณแม่ของน้อง Pharita แล้วก็คุณแม่ของพี่ลิซ่านั้นเขาสนิทกันครอบครัวนี้เขา support กัน ตอนที่น้อง Pharita อยู่ในเกาหลีใต้ พี่ลิซ่าก็เป็นคนคอยดูแล เป็นคนคอยให้กำลังใจ เป็นคนคอย guideline ต่างๆ รวมไปถึงในงาน fan meet หรือว่างานคอนเสิร์ตคุณแม่ของ Pharita เขาก็มา support พี่ลิซ่าเหมือนกัน เป็นโมเมนต์น่ารักนะครับที่เขาออกมาแซวๆกันว่านี่เจอแล้วคนที่แอบดูพี่ลิซ่า คนที่แอบส่องพี่ลิซ่าผ่านทางมูลี่ใน New Woman นั่นก็คือน้อง Pharita นั่นเอง มากันต่ออีกหนึ่งเรื่องดีกว่านะครับ เป็นความปังของลิซ่าที่ทางอินเตอร์นั้นเขา list มา บอกว่านี่คือสิ่งที่ลิซ่าได้สร้างเอาไว้กับเวทีระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นเวทียักษ์ใหญ่งานประกาศรางวัล หรือแม้แต่ภาพยนตร์ ซีรีส์ชื่อดังที่ได้รับรางวัลต่างๆ นานาลิซ่าไปลองเชิงไปเจิมเอาไว้หมดแล้ว เริ่มต้นที่งาน Victoria's Secret Fashion Show ที่ลิซ่าได้ไปสร้างตำนานไว้การกลับมาในรอบ ห้า ปีของทาง Victoria Fashion Show Emmy Award ลิซ่าก็เคยไป เป็นครั้งแรกของลิซ่าและถูกพูดถึงลากยาวนานเป็นเดือน ออสการ์ลิซ่าก็ไปมาแล้วในปี สองพันยี่สิบห้า กับการขึ้นร้องโชว์แบบสดๆ ในธีมของเจมส์บอนด์หรือแม้แต่การแสดงอย่างซีรีส์ The White Lotus ซีรีส์ที่ได้รับรางวัลสาขาเอมมี่มากที่สุด ลิซ่าก็ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งในนักแสดงหลักด้วย นอกจากนั้น ภาพยนตร์เทศกาลหนังภาพยนตร์อย่างปูซาน International Film Festival ลิซ่าก็ไปลองมาแล้วยิ่งเป็นแขก วี วี ไอ พี ไปเซอร์ไพรส์ทุกคนให้ทุกคนนั้นตะลึงว่าลิซ่ากำลังเข้าร่วมงาน หรือแม้แต่งานประกาศรางวัลอย่างรายการเพลงอย่าง เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ ลิซ่าก็สามารถคว้ารางวัลมาได้หลายถ้วยเลย Best K-pop ลิซ่าฟาดมาแล้ว สาม ปี หรือแม้แต่แฟชั่นโชว์อย่าง The Met Gala ที่เขาล่ำลือกันว่าหากไม่ได้รับเชิญก็จะไม่สามารถเข้าร่วมงานนี้ได้ ลิซ่าก็ถูก invite จากคุณแม่แอนนาวินทัวร์เองเลย งานในฝั่งของบ้านเราก็มีนะครับ อย่าง Thailand Countdown ที่ลิซ่านั้นมา Countdown พร้อมกันกับลิลลี่ชาวไทยทุกคนเป็นการสร้างกระแสแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์เอาไว้ที่ประเทศไทยอีกหนึ่งที่ และงานร้องเพลงอีกหนึ่งงานอย่างโคเชล่าลิซ่าก็เคยไปขึ้นมาแล้ว ขึ้นทั้งในนามของ Blackpink และขึ้นทั้งในนามของศิลปินเดี่ยว งานการกุศลลิซ่าก็ไม่พลาดนะทุกคน เลย Gala des Prix Jaune งานการกุศลฝั่งฝรั่งเศสลิซ่าก็ไปมาแล้วกับชุดร่างทองจาก Prada ที่ทำให้ทุกคนนั้นตะลึงกันไปทั้งงาน หรือแม้แต่งาน Global Citizen Festival ที่รายได้ทั้งหมดของน้องบริจาค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่รับค่าตัวสักบาท ฝั่งงานการกุศลไปแล้ว ฝั่งแอปสตรีมมิ่งลิซ่าก็ไป Netflix นะครับกับ Hitmaker ลิซ่าเข้าไปเป็นหนึ่งในสามศิลปินที่ได้รับคัดเลือกให้ร้องเพลงจากการถูกแต่งโดยทั้งโปรดิวเซอร์และนักแต่งเพลงชื่อดังระดับโลก แต่ตอนนี้ยังไม่มีเพลงออกมาต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าจะมาตอนไหน หรือแม้แต่วงการกีฬาลิซ่าก็มีการไปรับหน้าที่อันทรงเกียรติครับอัญเชิญเหรียญในพรีเมียร์ลีกซึ่งตอนนั้นก็สร้างเสียงฮือฮามากเลยว่าลิซ่าไปอัญเชิญเหรียญด้วยนะทุกคนเป็นอะไรที่แปลกใหม่ฮือฮาแล้วก็ว้าวที่สุด หรือแม้แต่งานรถแข่งที่ลิซ่านั้นชื่นชอบ น้องก็ไปเจอมาแล้วถึงสามครั้ง ครั้งแรกไปโบกธงหมากรุก และครั้งที่สองไปในนามของ Ferrari และครั้งที่สามก็ไปเข้าร่วมของ เอฟ วัน Formula สาม ครั้งที่ไปงาน เอฟ วัน ลิซ่าสร้างตำนาน และสร้างกระแส engagement ให้ฉ่ำๆไปเลย เป็น สิบหก งานประกาศรางวัลและงานระดับโลกเลยนะครับที่ลิซ่านั้นไปปูทางเอาไว้แล้ว นี่คือความปังของลิซ่าหลังจากที่น้องเริ่มต้นการโซโล่เดี่ยวออกมา นี่คือความปังของลิซ่าทั้งหมดที่เราเอามาเสิร์ฟกันนะครับ นี่เป็นแค่เล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนเพราะว่าความปังของลิซ่าให้พูดทั้งวันก็ไม่หมดจริงๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ